สวัสดีครับ YouTube Tangkui Tangkui นะครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นี่ก็เดี๋ยวมาคุยกันถึงเรื่องที่แฟนบอล liverpool น่าจะ กำลัง จับตามอง อย่างใจจดใจจ่อนะครับ ก็คือเรื่องของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับอันนี้ก็อย่างที่หลายๆคนทราบดีอยู่นะครับฤดูกาลนี้เนี่ยจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของโมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วก็เพื่อนร่วมทีมอีก2คนซึ่งก็เป็นแกนหลักของทีมทั้งนั้นเลยนะครับเฟอร์จิล ฟานไดค์แล้วก็เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะฮะ ในช่วง FIFA Day รอบนี้เนี่ย นักเตะก็กระจายกันไปรับใช้ทีมชาตินะครับฟานไดค์ก็ไปเล่นให้ทีมชาติฮอลแลนด์เทรนต์เนี่ยได้รับบาดเจ็บอยู่ก็คงจะไม่ได้เล่นให้ทีมชาติอังกฤษอยู่แล้วส่วนโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยทีมชาติอียิปต์ของเขามีโปรแกรมเตะกับเคปเวิร์ดแล้วก็บอตสวานานะครับในฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นส์คัพรอบคัดเลือกเพียงแต่ว่า สถานการณ์มันไม่น่าเป็นห่วงแล้วนะครับเตะ4นัดชนะรวด แล้วก็จากการพูดคุยกับทีมชาติอียิปต์ก็ไม่ได้เรียกตัวซาลาห์ไปร่วมทีมในรอบนี้ก็เท่ากับว่า liverpool ก็สามารถ ถนอมร่างกายของซาลาห์ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยแหละไม่ได้เตะเกม2เกมนี้ผมว่าช่วยได้เยอะเลยในเรื่องของ โปรแกรมที่รออยู่ของ liverpool นะครับหลังจากกลับจาก FIFA Day มีโปรแกรมหนักๆยังคงรออยู่เช่นเดียวกันนะครับก็มีการคาดการณ์ว่าในช่วง ที่พัก FIFA Day ของสโมสรเนี่ย ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ liverpool กับ ซาลาห์เนี่ยโดยเอเย่นส่วนตัวของเขาลามี่อับบาสเนี่ยจะได้เจรจาพูดคุยกันนะครับ ทีนี้ เดอะค็อปก็ หวังแหละว่าจะมีการต่อสัญญาเกิดขึ้นเพราะว่าในฤดูกาลนี้ซาลาห์ก็ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นนักเตะที่มีประสิทธิภาพที่สุดแล้วครับในพรีเมียร์ลีกในเรื่องตัวเลขที่ออกมานะครับ ล่าสุดก็ ถ้ารวมทุกรายการนะฮะยิง10จ่าย10นะครับทุกรายการนะ17เกมมีส่วนร่วมกับประตูโดยตรงเนี่ย20ลูกผลงานแบบนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมในเกมล่าสุดพรีเมียร์ลีกกับ แอสตันวิลล่าเนี่ยแฟนบอล liverpool ก็ เรียกว่ากางป้ายผ้าออกเรียกว่าส่งสัญญาไปยัง FSG นะครับบอกว่า ต่อสัญญาเขาเถอะนะครับจ่ายเงินเข้าไปเลย Pay Salah his dough นะครับก็เป็นเหมือนกับ ศัพท์สแลงคำว่า dough ก็สแลงเหมือน แปลว่า money ประมาณนี้นะครับ อ่ะก็แต่ว่าตรงนั้นก็ต้องเป็นเรื่องของการเจรจากันนะครับระหว่างสโมสรกับตัวนักเตะซึ่งมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่จะต้องนำมาพิจารณานะครับเพราะว่าซาร่าปีนี้32ปีหน้าหมดสัญญาเนี่ย33ข่าวบอกว่าซาร่าต้องการสัญญา2ปีนะครับ2ปีเท่ากับว่าจะต้อง สโมสรจะต้องผูกพันกับซาร่าเนี่ย ไปจนถึงอายุ35ซึ่งโอเคแหละผลงานที่ผ่านมานี่ ไม่มีอะไรเป็นคำถามอยู่แล้วนะครับ ความสม่ำเสมอก็ยังคงยอดเยี่ยมสภาพร่างกายก็ยังดีแต่ว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ด จริงๆก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ต้องเป็นริชาร์ดฮิลส์นะครับ Sporting Director ของสโมสรเนี่ย ที่จะต้องพูดคุยมันจะต้องนำมาพิจารณาเยอะเลยนะครับในเรื่องปัจจัยต่างๆเหล่านี้34 35 มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนกับตัวเลขความคุ้มค่าในเรื่องของรายได้รายจ่ายที่สโมสรจะต้องจ่ายไปตรงนี้แน่นอนว่าในมุมของแฟนบอลเนี่ยมองอีกแบบหนึ่งแน่ๆนะครับแต่ว่าในความละเอียดของสโมสรก็ต้องพยายามมองให้มันรอบด้านที่สุดนะฮะซึ่งถ้าปัจจัยหลักๆจริงๆเนี่ยมันก็มีเรื่องอายุ เพราะว่าอายุการใช้งานมันก็จะเหลือน้อยลงเรื่องของประวัติการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่อง หรือว่าการประเมิน ศักยภาพที่มีอยู่ในอนาคต จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนซึ่งตรงนั้นมันเป็นเรื่องอนาคตการประเมินจะผิดหรือถูกเนี่ยมันไม่มีใครรู้แต่ที่แน่ๆคือโอเคเรื่องอายุซาร่าอาจจะเสียเปรียบเพราะ32แล้วแต่ว่าก็อย่างที่หลายๆคนพูดนะครับอดีตนักเตะอย่างเลฮาตันก็ออกมาบอกว่า ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยยกตัวอย่างก็เปรียบเทียบกับคริสเตียโนโรนัลโดก็ได้ว่าโรนัลโดก็เล่นได้จะ40อยู่แล้วนี่ก็ยังเล่นฟุตบอลได้หรือว่าโอเคตอนนี้เขาอาจจะอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียลีกมาตรฐานมันหรือว่า drop ลงไปจากยุโรปเยอะแต่ว่าในยุโรปเนี่ย โรนัลโดก็ยังคงเล่นได้ดีมากๆ กับ เรียกว่าทีมใหญ่ๆในยุโรปก่อนที่จะย้ายไปซาอุดิอาระเบียถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแลตัวเองเรื่องของหัวจิตหัวใจที่เป็นนักกีฬาแบบคือมันทุ่มเทเต็มที่การกินการโภชนาการหรือว่า ไลฟ์สไตล์ต่างๆการเลือกเสียสละ ใน สิ่งเร้าบางอย่างความบันเทิงบางอย่างเพื่อให้ตัวเองเนี่ย มีสภาพร่างกายที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือเลฮาตันก็พูดถึงซาร่าว่ายกตัวอย่างเปรียบเทียบกับโรนัลโดได้เลยคือเป็นคนที่เรื่องสภาพร่างกายเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่าพิสูจน์ตัวเอง มาตลอดอยู่แล้ว ประวัติการบาดเจ็บก็ชัดเจนซาร่าแทบไม่เคยเจ็บหนักๆนะครับ ไม่เคยต้องเจ็บพักยาวเป็นนักเตะที่มีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์มากซึ่งผมเชื่อว่าปัจจัย2ปัจจัยนี้เนี่ยสโมสรก็เห็นแต่พอ34 35เนี่ย ผูกพันกันตรงนี้ค่าเหนื่อยเราไม่รู้ว่าทางฝั่ง รามิอับบาสเอเย่นต์ของซาร่าเนี่ยเรียกไปเท่าไหร่อาจจะคาอยู่ที่ 350,000 ต่อสัปดาห์บวกโบนัสคือคาอยู่ที่สัญญาเดิมเงื่อนไขเดิมก็ได้ แต่ว่าขอ2ปีสโมสรอาจจะมองว่า2ปีนี้เนี่ยโอเคที่ผ่านมาคุณ30 31 32แต่ว่าพอ33 34 35เนี่ยมันก็ต้องระวังในเรื่องการต่อสัญญาถ้าสโมสรจะมองว่า2ปีนั้นจ่าย 350,000 ต่อสัปดาห์ มันเสี่ยงเกินไปเกิดซาร่าอาจจะไม่เจ็บหรอกแต่ฟอร์มตกลงไป drop ลงไปล่ะ 350,000 มันสามารถไปซื้อนักเตะ ที่มี เรียกว่า ศักยภาพที่จะเป็นอนาคตของทีมในวัย 20 ต้นๆหรือ 20 กลางๆ เอาไหมแบบนั้นดีกว่าไหมอ่ะสโมสรก็อาจจะมองแบบนี้เพราะนั้นเราก็โอเคแหละเราในฐานะแฟนบอลนะครับเราก็อยากให้ต่อสัญญาผมก็อยากให้ต่อสัญญาซาร่าแต่ก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้การพูดคุยเนี่ย สามารถตกลงกันได้อย่างโดยดีนะครับลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดี เพราะว่าก็ต้องเข้าใจว่ามืออาชีพคุยกันเนี่ยเขาก็จะต้อง เรียกว่าคุยกันแล้วให้ได้บทสรุปที่มันพอใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับไม่มีใครสามารถพอใจได้ 100% อยู่แล้วนะ ในมุมของสโมสรก็เขาก็มีมุมหนึ่งนะครับในมุมของนักเตะก็มีอีกมุมหนึ่งแต่นี้ เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมันก็มีข่าวว่า ซาร่าถ้าเกิดว่าไม่ต่อสัญญาเนี่ยจะไปซาอุดิอาระเบียตรงนี้ก็ ส่วนตัวผมนะฮะผมมองว่า ท่าทีที่ซาร่าแสดงออกมาตลอดเนี่ยนะ คือเขายังสนุกกับความท้าทายในฟุตบอล ที่ liverpool นะครับหรือถ้าเกิดว่าขยายวงกว้างไปกว่านั้นถ้าไม่ใช่เป็น liverpool เนี่ยก็คือ มาตรฐานของฟุตบอลในยุโรปนะครับ มันจะเป็นความท้าทายของเขาอยู่นะ ถ้าไปซาอุดิอาระเบียเนี่ย มันก็จะเป็นการเรียกว่าเหมือนทิ้งมาตรฐานตรงยุโรปไปเลยนะครับ เรื่องเงินไม่มีปัญหาอยู่แล้วซาอุดิอาระเบียสามารถจ่ายให้ได้มากที่สุดอยู่แล้วแต่ว่า เรื่องเงินมันสำคัญสำหรับเขาหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้แต่สิ่งที่เขาแสดงออกมาหลายๆอย่างอาจจะเป็นการโพสต์อาจจะเป็นการให้สัมภาษณ์หรืออะไรเนี้ยเขายังผูกพันกับ liverpool แล้วก็ยัง มีความรู้สึก ว่า ยิงประตูต่อหน้า แฟนบอลที่แอนฟิลด์ต่อหน้าเดอะค็อปเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ไม่มีอะไรมาแลกได้แล้วอ่ะ มันก็เป็นความสุขของเขานะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าจะไปซาอุดิอาระเบียเนี่ยถ้าเขาอยากจะไปจริงๆเงิน แบบเงินก้อนโตแล้วมันรู้สึกว่าโหไปแล้วได้เงินเยอะเนี่ยผมคิดว่าเขาไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะนะครับเพราะปีที่แล้วเนี่ยมันไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยปีแล้วค่าตัว liverpool ก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย100 กว่าล้านค่าเหนื่อยก็ได้แบบมหาศาล เขาไม่จำเป็นต้องมารออีกปีหนึ่งเพื่อที่จะไป หลังจบฤดูกาลนี้โอเคเขาอาจจะเซ็นฟรีได้ค่าเหนื่อยที่มากขึ้นก็ได้แต่ว่าณเวลานั้นน่ะเขาจะรู้ได้ไงว่าอีกปีหนึ่งข้างหน้าเขาจะไม่เจ็บจะไม่ฟอร์มตก แล้วซาอุดิอาระเบียยังสนใจอยู่หรือเปล่าถูกไหม ในมุมผมนะผมคิดว่า ซาอุดิอาระเบีย น่าจะเป็น choice ที่เขาอาจจะมองไว้หลังจากอายุ มากนานกว่านี้ใช่ไหม37 38หรืออะไรแบบนั้นก็ได้ก็อาจจะมองแบบนั้นแต่ว่า ท่าทีที่เขาแสดงออกมาเนี่ยผมมองว่าเขายัง พร้อมแล้วก็ยังสนุกกับความท้าทายในเวทีสโมสรยุโรปอย่างแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างในพรีเมียร์ลีก แต่นั่นแหละ ในพรีเมียร์ลีกมันก็น่าจะเป็น liverpool ทีมเดียวถ้าไม่ใช่ liverpool เนี่ยผมก็มองว่าซาร่า คงไม่ย้ายไปอยู่กับทีมอื่นในพรีเมียร์ลีก ก็แค่พูดว่าคงจะนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีข่าวว่าทีมอย่างบาร์เซโลนากับปารีสแซงต์แชร์กแมงก็สนใจ แต่ว่าแน่นอนว่าไม่ได้มีแค่2ทีมนี้แน่ๆนะครับ ก็ได้แต่รอลุ้นนะครับเมื่อวานนี้นะครับมีนักข่าวของสกายเยอรมันนะครับฟลอเรียน เพลเทนเบิร์กเนี่ยเขาโพสต์ใน X ของตัวเองใน Twitter เนี่ยก็เป็น เนื้อหาที่แฟนบอล liverpool อาจจะไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เพราะเขาใช้คำว่า far apart ก็คือยังคงห่างไกลจากการตกลงกันได้นะครับในโพสต์เนี่ยเขาก็บอกว่า liverpool กับโมฮาเหม็ดซาลาห์เนี่ย ยังคงอยู่ในระหว่างการเจรจาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังไม่มี การตกลงกันได้ในเวลานี้แล้วก็ทั้งสองฝ่ายยัง remain far apart ก็คือมันยังไม่เจอกันไม่มีวี่แววว่าจะมาเจอกันได้หรือว่าตกลงกันได้นะครับมันก็จะคงจะเป็นเรื่อง liverpool อาจจะ ยื่นให้แค่ปีเดียว ซึ่งซาร่าต้องการ2ปี หรือว่า liverpool อาจจะบอกว่าโอเค2ปีก็ได้แต่ค่าเหนื่อยคุณขอให้ลดลงมาได้ไหม ในจำนวนเท่านี้เท่านี้ ซาร่าก็อาจจะบอกว่า2ปีผมขอเท่านี้ เราไม่รู้ตัวเลขนะครับตรงนั้นก็ได้แต่หวัง แต่นั่นนี่คือรายงานข่าวจากเพลเทนเบิร์กนะแล้วก็ซาร่ายังคงเป็นตัวเลือกลำดับแรกๆเลยของลีกซาอุดิอาระเบียรวมไปถึงในยุโรปนะครับก็แน่นอนนะ ค่าเหนื่อยของซาร่าเนี่ย เขาก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะในฤดูกาลแรกที่มาร่วมทีมเนี่ยเขาสตาร์ทเริ่มต้นที่ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับในฤดูกาลนั้นเขาซัด ไป เรียกว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยเกมหนึ่งยิงไป 0.85 ประตูอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยที่สูงสุดเลยพอจบฤดูกาลแรกปุ๊บ liverpool จับต่อสัญญาเลย อัพค่าเหนื่อยขึ้นอีกเกือบเท่าตัวนะครับจาก 120,000 มาเป็น 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยเล่นมา4ปีจากปี 2018 ถึง 2022 ค่าเฉลี่ยประตูต่อเกมเนี่ย 0.55 ประตูนะครับ 0.59 ประตูนะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ พอปี 2022 เนี่ย จนถึงปัจจุบันก็ค่าเหนื่อยก็ขยับขึ้นไปอีกเป็น 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์คือสัญญาฉบับปัจจุบันนี้นะครับ ทีนี้สถิติของซาร่าเนี่ยนะครับ 2000 ในฤดูกาลแรก 2017-18 เนี่ยยิง 44 จ่าย 15 นะแล้วก็เนี่ยไล่มานะครับฤดูกาลที่ 2 ก็ยิง 27 จ่าย 10 ฤดูกาลที่ 3 ที่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกยิง 23 จ่าย 13 นะครับฤดูกาลต่อมา 2020-21 ยิง 31 จ่าย 6 ฤดูกาลต่อมายิง 31 จ่าย 25 ถัดมาก็ยิง 30 จ่าย 16 นะครับฤดูกาลที่แล้วยิง 25 จ่าย 14 ฤดูกาลนี้ยิง 10 จ่าย 10 ดูประสิทธิภาพของเขานะครับเรียกว่ามีส่วนร่วมกับประตูฤดูกาลหนึ่งต้องมี 40 ลูกอ่ะตีแบบกลมๆเลย 40 ประตูยิงและก็จ่ายนะให้กับ liverpool นะครับเพราะฉะนั้นสถิติต่างๆตรงนี้เนี่ย เราอาจจะไม่ต้องไป ใส่ใจมันมากหรอกเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจดีมองในภาพรวมก็เห็นแล้วว่า ซาลาห์เนี่ยสำคัญขนาดไหนซึ่งนอกจากตัวเลขสถิติยิงประตูกับแอสซิสต์ที่มันเห็นเป็นรูปธรรมแล้วเนี่ยมันยังมีอะไรที่มันเป็นนามธรรมอีกมันยังมีความสำคัญในห้องแต่งตัวความเป็นแบบอย่าง ให้กับนักเตะเยาวชนถูกไหมครับนักเตะเด็กๆของ liverpool เนี่ยเห็นซาลาห์หลายคนก็ ให้มองซาลาห์เป็นไอดอลของตัวเอง เพราะนั้นการมีซาลาห์อยู่กับสโมสรเนี่ยมันเป็นแรงจูงใจเป็นแรงบันดาลใจให้กับ เด็กๆนะหรือว่าความเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวเขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะซีเนียร์ได้รับการยอมรับนะครับ นักข่าวหลายๆคนเนี่ย ก็ แสดงทัศนะในมุมมองที่อยากเห็นการต่อสัญญานะครับนักข่าวในอียิปต์เนี่ยอย่างอิสมาเอลมามูดเนี่ยเขาบอกว่าก็พูดประมาณว่าก็อยากให้อยู่ต่อหรือว่าเจมส์เพียสนะครับซึ่งก็เป็นนักข่าวคนดังนะจาก The Athletic คือเขาก็เขียนในทำนองว่า liverpool เองก็ไม่ได้อยากจะเจอกับเรื่องที่คิดไม่ถึง unthinkable เนี่ย ก็คือถ้าเสียซาลาห์ไป ให้ทีมในซาอุดิอาระเบียเนี่ยโอเคไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้ามันไม่ใช่ซาอุดิอาระเบียล่ะ มันเป็นคู่แข่งในยุโรปล่ะนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ liverpool จะคิดไม่ถึงแน่ๆ liverpool ก็ไม่อยากจะเผชิญหน้ากับสถานการณ์แบบนี้ต้องเตะกับปารีสแซงต์แชร์กแมงที่มีซาลาห์ต้องเตะกับบาร์เซโลนาที่มีซาลาห์หรือว่าทีมอื่นๆที่จะได้ตัวซาลาห์ไปเนี่ยนะครับแล้วก็การเสียซาลาห์เนี่ย มันแน่นอนว่าคุณจะหานักเตะที่มีคุณภาพแบบซาลาห์แล้วยังมีประโยชน์ด้านอื่นๆนอกเหนือจากในสนามฟุตบอล มาแทนซาลาห์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็รอดูว่าจะตกลงกันได้ เร็วหรือช้าอย่างไรนะครับเจมส์เพียสยังบอกว่า อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือครอบครัวของซาร่านะครับครอบครัวของซาร่าค่อนข้างจะมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าตัวลงหลักปักฐานได้ดีแล้วที่ อังกฤษนะครับที่แถบเชสเชียร์นะเชสเชียร์ก็อยู่ไม่ไกลจากเมอร์ซี่ไซด์นะ ก็บ้านของซาร่านะครับคือคุ้นเคยทุกอย่างแล้วเพราะว่าอยู่มา7ปีแล้วนะครับลูกๆแล้วก็บรรยากาศสภาพแวดล้อมเนี่ยปรับตัวได้แล้ว แล้วก็ซาร่าในเวลาเนี้ย ปีหน้าเขาจะ 33 ใช่ไหมการต่อสัญญาฉบับใหม่เนี่ยมันคงต้อง balance ให้ดี ในเรื่องของ ความทะเยอทะยานส่วนตัวเป้าหมายส่วนตัวของตัวเองเรื่องของฐานะการเงินนะครับแล้วก็เรื่องของแรงจูงใจต่างๆแล้วก็แน่นอนก็มีเรื่องของครอบครัวด้วยนะครับเหมือนถ้าจะยกตัวอย่างก็อย่างที่ลิโอเนลเมสซี่เนี่ยไม่เลือกไปซาอุดิอาระเบียเพราะว่าเขาก็อาจจะมองว่าถ้าไปที่สหรัฐ คุณภาพชีวิตต่างๆเนี่ย มันน่าจะดีกว่าอันนี้ซาร่ามุมมอง เมสซี่มองแบบนี้ก็เลย ย้ายไปอยู่อินเตอร์ไมอามี่อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ อาจจะเป็นเหตุผลในการตัดสินใจเหมือนกัน เจมส์เพียสบอกว่าภรรยาของซาร่าเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจของสามีนะครับภรรยาคือแม็กกี้นะ เรื่องอื่นๆนะครับเจมส์เพียสบอกว่ายัง แต่ละฝ่ายยังคงแบบ tight-lipped ก็คือยังไม่ได้เปิดเผยอะไรมากมายนะก็ได้แต่ พยายาม เสาะหาข้อมูลมานำเสนอให้ได้จากฝ่ายนั้นฝ่ายนี้แต่ว่ามันก็แทบจะไม่มีข้อมูลหลุดจากปากฝ่ายที่เกี่ยวข้องเท่าไหร่เพราะนั้นมันยัง unclear มันยังแบบไม่ชัดเจนมากนักว่าบนโต๊ะเจรจาเนี่ยซาร่ามีข้อเสนอยังไงสโมสรมีข้อเสนอยังไงนะครับแต่ว่าสัญญาฉบับปัจจุบันของซาร่าเนี่ยคือ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์บวกโบนัสด้วยนะมันเป็นข้อเสนอ ที่ มหาศาลอยู่เหมือนกันถ้าบวกโบนัสเข้าไปอีกเนี่ยอันนี้ เขาบอกใน The Athletic สถานการณ์ณเวลานี้ก็ยังลุ้นกันหนักนะทางลุยส์สตีลของ Daily Mail เนี่ย เขาบอกว่า FSG คงไม่อยากจะซ้ำรอยเดิมที่พวกเขาต้อง เสีย ผู้เล่นคนสำคัญของ Boston Red Sox FSG เขาเป็นเจ้าของทีม Boston Red Sox ทีมเบสบอลใน Major League Baseball ของสหรัฐเนี่ยเคยมีประสบการณ์นี้มาแล้ว ลักษณะเดียวกันกับซาร่าเลยนะครับก็คือ มูกี้เบสนะครับมูกี้เบสนี่ก็เป็นซูเปอร์สตาร์ของทีม แล้วก็ยังอยากจะอยู่กับทีมต่อแต่ว่าไม่สามารถตกลงกันได้ในเรื่องของค่าเหนื่อยสุดท้ายเบสต้องย้ายออกจากทีมไปอยู่กับ LA Dodgers นะครับแล้วก็ได้แชมป์ World Series กับ Dodgers เนี่ย2สมัย เนี่ยทางลุยส์สตีลก็ยกตัวอย่างนี้ขึ้นมาว่า FSG คงไม่อยากจะ ซ้ำรอยเดิมกับ ตอนที่เสียมูกี้เบสใช่ไหม ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็แอนดี้ดันนะของ Daily Mirror ก็ยกเรื่องการยิงประตูต่อหน้าเดอะค็อปมันเป็นความรู้สึกที่ไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบได้แล้วเนี่ยก็ ถ้าจะไปเล่นในซาอุดิอาระเบียเนี่ยแฟนบอล มันจะน้อยกว่านี้เยอะความเข้มข้นบรรยากาศมันจะแตกต่างกันเยอะ ซาร่าก็คงจะอยากอยู่กับ liverpool ต่อไปหรือว่าพอลกรอสของ The Echo หรือว่าคริสบาสคอมของ Telegraph เนี่ยก็เห็นในทิศทาง ทิศทางเดียวกันนะครับทำนองว่าจะเชียร์อยากให้ซาลาห์ต่อสัญญา หรือว่าสโมสรต่อสัญญาซาลาห์ให้ได้ หรือลามิอับบาสนะเอเย่นต์ส่วนตัวของซาลาห์ก็ทวีตเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ซัมเมอร์เลยนะ เขาแชร์โพสต์ของพรีเมียร์ลีกคือพรีเมียร์ลีกเขาโพสต์รูปซาลาห์แล้วก็เป็นนักเตะที่มีส่วน ต่อประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้คือ14ลูกนะครับ เขาก็แชร์โพสต์เนี่ยแล้วเขาก็ แคปชั่นข้อความสั้นๆเลย best player in the world นะลามีอับบาสนะครับแล้วก็เนี่ยแฟนบอลเลฮาวตันอย่างที่บอกนะครับแฟนบอลกลางผ้า คือทุกคนก็ ส่งเสียงเชียร์ผมเชื่อว่าสโมสรเนี่ยรับทราบในเรื่องนี้นะครับ ทีนี้โอเคแหละโจทย์สำคัญ มันก็จะอยู่ที่บนโต๊ะเจรจานะเงื่อนไขของทั้งสองฝ่ายถ้ามองในมุม liverpool เนี่ย ลิเวอร์พูลย่อมรู้ดีว่าเสียซาร่าเนี่ยมันมีแต่ความเสียหายโอเคคุณอาจจะไปหานักเตะ ใหม่สักคนหนึ่งที่มี potential หรือมีศักยภาพ ที่อาจจะเป็นซาร่าคนใหม่ได้ลิเวอร์พูลก็มีข่าวกับโอมามามูชใช่ไหมที่เป็นรุ่นน้องในทีมชาติของซาร่านะครับที่เล่นอยู่กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรการันตีว่าถ้าได้นักเตะคนใหม่มาเนี่ย ที่จะเป็น new ซาร่าเนี่ยแล้วจะสามารถ ทดแทนซาร่าได้ไหมเนี่ย มันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะครับ เพราะนั้นลิเวอร์พูลย่อมรู้ดีว่าซาร่ามีความสำคัญแค่ไหนถ้าเสียไปจะต้องลำบากขนาดไหนแต่ว่าสโมสรเองถ้าเรามองในมุมสโมสรนะมันก็มีภาพกว้างให้ต้องมองเพราะว่าเขาก็ต้องต่อสัญญากับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ต่อสัญญากับเฟอร์จิลฟันไดโอเคฟันไดเนี่ย เรื่องค่าเหนื่อยหรือว่าระยะเวลาของสัญญาอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักนะครับแต่ว่าเทรนต์เนี่ยถ้าจะต้องต่อสัญญาให้ได้จริงๆเนี่ยค่าเหนื่อยของเทรนต์ 180,000 ปอนด์ 80,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 180,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยมันต้อง up ขึ้นไปอีก แน่ๆอยู่ที่ว่าจะ up ขึ้นไปขนาดไหนไปถึง 300,000 หรือว่ามากกว่านั้น มันก็จะผูกพันอีกสัปดาห์ละ คือถ้า จ่ายมากขึ้นอีกสัปดาห์ละ100,000 ปอนด์เนี่ยมันก็คูณเป็นปีนี้อีกเยอะเลยนะครับ5 ล้านนั่นน่ะ5 ล้านปอนด์นะถูกไหมเพราะนั้นสโมสรก็จะคือมันมี เงื่อนไขของคนอื่นๆอยู่ด้วยแต่ก็แน่นอนคนที่ต้องจ่ายเพิ่มก็มีคนที่อาจจะต้องลดลงก็มีเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ต้องจัดสรรกันให้ดีนะผมเชื่อว่าสโมสรเนี่ยยังอยากจะต่อสัญญากับทั้ง3คนให้ได้ นะครับทางฝั่ง liverpool เองก็ยังน่าจะมีความเชื่อว่า ซาร่าเนี่ยอยากอยู่กับทีมต่อเพราะนั้นมันก็เป็นน้ำหนักในการเจรจาของเขาเป็นความได้เปรียบเล็กๆเพราะซาร่าเนี่ยผูกพันกับ liverpool วันนี้แน่นอนจากการโพสต์ต่างๆก็เห็นแล้วก็ยังมีความท้าทายที่เป็นรูปธรรมรออยู่อีกตอนนี้ซาร่ายิงไปแล้ว221ประตูนะครับอยู่อันดับ5ของ ดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลของทีมนะ อีก 7 ประตูเขาจะขึ้นไปเท่าบิลลี่ลิดเดลละนะครับลิดเดลทำไว้ 228 อีก 20 ประตูเขาจะขึ้นไปเท่ากอร์ดอนฮอตสันละตำนานอีกคนหนึ่งฮอตสันทำไว้ 241 เนี่ยถ้าเขาทำได้อีก 21 ลูกเขาจะขึ้นไปเป็นอันดับ 3 ตลอดกาลของ liverpool แล้วนะ 20 ประตูเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าเขายังอยู่กับทีมถูกไหมฮะเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งอันดับ 2 คือโรเจอร์ฮันต์285 ส่วนอันดับ1เนี่ยทะลุไปไกลเลยครับเอียรัช346 ตรงนั้นยังอีกจะไกลนะ อ่ะก็ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเป็น head เป็น CEO of Football คนที่จะมาเจรจาเนี่ยก็ต้องเป็นริชาร์ดฮิวส์ Sporting Director หรืออาจจะคุยทั้ง2คนเลยก็ได้นะครับกับรามีอับบาสตัวแทนของซาร่านะปัจจัยต่างๆก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ส่วนโพสต์ของฟลอเรียนเพลเทนแบกเขาก็อาจจะบอกในเรื่องว่าทิศทางล่าสุดความคืบหน้าล่าสุดมันยังห่างไกลจากการตกลงกันได้ยังไม่ต้องตกใจกันมากนักนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องไอ้การห่างไกลเนี่ย สมมติอีกวัน2วันอาจจะคุยแล้วก็ตกลงกันได้ก็ได้นะครับหรือว่าอย่างเว็บไซต์อย่าง Team Talk เนี่ยเขาก็ใช้คำว่า Nightmare เลยนะฝันร้ายเลยก็อ้างจาก โพสต์ของ ทางเพลเทนแบกนี่แหละ ว่า far apart เนี่ยแหละในความรู้สึกของแฟนบอลก็รู้สึกโอ้โหเหมือนฝันร้ายอะ nightmare แต่ว่าจริงๆแล้วก็ อย่ายังไม่ต้องแบบ ตื่นเต้นอะไรกันขนาดนั้นตกใจหรือว่าใจอกสั่นขวัญแขวนกันขนาดนั้นนะครับตอนนี้13พฤศจิกายนมันก็เหลือประมาณสัก40กว่าวันนะก็จะหมดเส้นตายละ31ธันวาคมพอขึ้น1มกราคมถ้ามันยังตกลงกันไม่ได้ ก็ซาร่าก็สามารถคุยกับทีมอื่นผมว่า ถึงตอนนี้นะฮะ ถ้าให้ผมมองนะ ผมคิดว่าต่อได้นะ ผมว่าต่อสัญญาได้นะครับด้วยคุณภาพของซาร่าที่มีอยู่นะแล้วก็ความผูกพันของซาร่าที่มีต่อสโมสรเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายแล้วจะ สามารถหาทางลงหาทางออกด้วยกันได้ นะครับเพราะอย่างถ้ามองในมุมสโมสรเนี่ยมองไปแล้วถ้ามองในมุมซาร่าเนี่ยออกจาก liverpool เขาจะไปอยู่ที่ไหนคือทีมต้องการเขามากมายมีแน่นอน แต่อย่างที่ผมมองว่าเขายังไม่ไปซาอุในช่วงนี้นะครับเขายังเล่นได้อยู่ในยุโรปล่ะจะไปอยู่กับทีมไหนทีมที่พร้อมจ่ายให้เขาเนี่ยมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่า แหมมันก็ ทุกอย่างมันปักหลักลงตัวที่ liverpool ได้อยู่แล้วอะนะถ้าข้อเสนอของ liverpool ไม่แย่จนเกินไปจริงๆไม่ทำร้ายเขาจริงๆไม่ใจร้ายจริงๆเนี่ยผมคิดว่าซาร่าน่าจะโอเคกับการอยู่ liverpool ต่อนะครับแต่ก็นั่นแหละทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องของการพูดคุยกันนะ เราก็ให้กำลังใจกันแล้วก็โอเคในช่วงเวลา FIFA Day ช่วงเนี้ยที่เขาอุตส่าห์ไม่ได้ไป เล่นให้ทีมชาตินะครับก็รอลุ้นในเรื่องของการต่อสัญญากันหวังว่าจะมีบทสรุปออกมา ในช่วงนี้แหละนะครับก่อนที่จะมาถึงเกมต่อไปนะครับ liverpool เดี๋ยวกลับมาไปเตะเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็อยากให้มีบทสรุปให้ได้โดยเร็วนะครับ ก็จะได้มีความสบายใจกันแล้วก็จะได้ move on ต่อไปต่อสัญญาคนอื่นๆนะครับเหลือเทรนต์เหลือฟานไดอีกนะเอาละ คิดเห็นกันยังไงบ้างนะครับก็บอกกันเข้ามาคุยกันเข้ามาได้นะครับแล้ววันพรุ่งนี้มาคุยกันใหม่นะครับใน Tangkui is Tangkui ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ